เมื่อครั้งที่หลวงปู่แหวนได้ติดตามหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่สายพระป่าไปในแถบทางภาคอีสาน เพื่อศึกษาแนวทางการวิปัสสนากรรมฐาน จากพระอาจารย์ใหญ่ให้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ในวันหนึ่ง พระอาจารย์ใหญ่ได้เรียกหลวงปู่แหวนให้เข้าไปพบ แล้วท่านก็เล่าประสบการณ์ให้หลวงปู่แหวนฟังว่า เมื่อนานมาแล้ว ตอนที่ท่านเดินธุดงค์ไปที่เขาแห่งหนึ่งไม่ไกลจากริมแม่น้ำโขงมีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่ง ในถ้ำแห่งนั้นมีเปรตอยู่ตนหนึ่งสิงสถิตอยู่ และได้เข้ามารบกวนหลวงปู่มั่น ในตอนที่ท่านเข้าไปปักกรดนั่งกรรมฐานอยู่ในที่แห่งนั้น หลวงปู่มั่นได้บอกกับหลวงปู่แหวนว่า ถ้าหากเดินธุดงค์ผ่านไปแถวนั้น อยากให้หลวงปู่แหวนเข้าไปที่ถ้ำแห่งนั้น ถ้าหากเจอกับเปรตก็ให้ถามเขาว่าไปยังไงมายังไง หากช่วยได้ ก็ให้ช่วยเขาไป เราเองจะได้บุญได้กุศล เมื่อหลวงปู่แหวนได้รับฟังคำบอกเล่าจากพระอาจารย์ เมื่อถึงฤดูกาลธุดงค์ ท่านจึงออกเดินทางมุ่งหน้าไปตามเส้นทางที่พระอาจารย์บอกโดยลำพัง ใช้เวลาเดินเพียงไม่กี่วัน หลวงปู่แหวนก็เดินทางมาถึงที่ถ้ำแห่งนี้ในช่วงบ่ายของวันหนึ่ง พอมาถึง หลวงปู่แหวนก็ได้เดินสำรวจถ้ำ และแน่ใจว่าคงจะเป็นถ้ำนี้ที่พระอาจารย์บอก แต่ดูจากสภาพโดยรอบแล้วมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเอาไว้ เพราะบรรยากาศของที่นี่มีความร่มรื่นและเงียบสงบ เหมาะสำหรับการเจริญภาวนาเป็นอย่างยิ่ง บริเวณภายในถ้ำก็ดูสะอาดสะอ้าน และมีพื้นที่ราบพอให้เดินจงกรมได้ ในคืนนั้นหลวงปู่แหวนก็ได้เข้าเจริญภาวนาอยู่ภายในถ้ำแห่งนั้น และปรากฏว่าไม่มีสิ่งใดเข้ามารบกวนการเจริญภาวนาของท่านเลยแม้แต่น้อย และก็เป็นอีกเช่นเดิมในคืนที่สอง จนหลวงปู่แหวนเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจว่าตนได้มาถูกที่หรือเปล่า หรือว่าวิญญาณสัมภเวสีตนนั้น ได้หนีจากสถานที่แห่งนี้ไปแล้ว แต่ในคืนที่สามในขณะที่หลวงปู่แหวนกำลังเข้าพระกรรมฐาน จิตของท่านก็ต้องหยุดชะงักลง เพราะว่าได้เกิดเสียงเหมือนฝีเท้าของคนกำลังเดินวนเวียนอยู่บริเวณหน้าถ้ำ หลวงปู่แหวนค่อยๆลืมตาขึ้นและมองออกไปยังที่มาของเสียง ท่านก็ได้พบกับเปรตอสูรกายร่างยักษ์หน้าตาดุดันน่า